คัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 51 ความสูงส่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใด มีเพียงธรรมะกับคุณธรรมเท่านั้นที่สูงส่งและจริงแท้ที่สุด เพราะว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดมาจากธรรมะ ได้รับการหล่อเลี้ยงจากคุณธรรม ถ้าห่างจากธรรมะและคุณธรรม ก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่ ทว่าธรรมะกับคุณธรรมก่อเกิดและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง ล้วนเป็นไปตามธรรมชาติไร้การปรุงแต่ง ซึ่งมิใช่เป็นการเห็นแก่ตัวหรือ ลำเอียงใดๆทั้งนั้น ดังนั้นจึงเป็นคุณธรรมอันสูงสุดที่น่าอัศจรรย์ไม่อาจคาดคะเนได้ ธรรมะเป็นมารดาของสรรพสิ่ง สรรพสิ่งล้วนก่อเกิดจากสภาวะเดิมแห่งธรรมและได้รับการหล่อเลี้ยงจากคุณธรรม คุณธรรมนี้ก็เหมือนบรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ผลิ สามารถฟูมฟักเลี้ยงดูให้สรรพสิ่งเจริญเติบโต ดังนั้นเมื่อเราเห็นรูปลักษณ์ของสรรพสิ่งแล้ว จึงได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมะและคุณธรรม แต่ว่าเมื่อสรรพสิ่งเจริญเติบโตแล้ว ถ้าไม่มีการหมุนเวียนของฤดูกาลและการสลับสับเปลี่ยนของสภาวะอินหยาง ก็ไม่อาจผลิดอกออกผลได้ ดังนั้นจึงต้องอาศัยสภาวะการอันเป็นปัจจัยเกื้อหนุน เช่น บรรยากาศฤดูใบไม้ผลิมาฟูมฟักหล่อเลี้ยง และมีความหนาวเย็นของฤดูใบไม้ร่วงมาบีบคั้น เช่นนี้จึงเสริมสร้างสรรพสิ่งให้เกิดผลได้ ดังนั้นสรรพสิ่งล้วนเทิดทูนธรรมะและความเห็นของสูงส่งแห่งคุณธรรม แม้ว่าธรรมจะยิ่งใหญ่ คุณธรรมจะสูงส่ง แต่กลับไม่ถือว่าตนนั้นยิ่งใหญ่และสูงส่งอยู่เหนือกว่าใคร ยังคงดำเนินไปตามธรรมชาติ จึงมีความยิ่งใหญ่สูงส่งตลอดกาล ดังนั้นธรรมะก่อเกิดสรรพสิ่ง คุณธรรมฟูมฟักให้สรรพสิ่งเติบใหญ่ บำรุงเลี้ยงจนเจริญเติบโต คอยดูแลปกป้องตลอดเวลา แม้ว่าธรรมะกับคุณธรรมก่อเกิดและหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นของตนเอง ไม่ถือว่าเป็นความสามารถของตนเอง อีกทั้งยังไม่คิดว่าตนเองเป็นเจ้าแห่งสรรพสิ่ง พระคุณอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นคุณธรรมที่ลึกล้ำและสูงส่งที่สุด บทที่ 52 การประคองรักษามารดาต้นกำเนิด สรรพสิ่งล้วนมีต้นกำเนิดเดียวกันก็คือธรรมะ ซึ่งก็คือจิตญาณดวงนี้ของคนเรา ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าธรรมะก็คือมารดาของสรรพสิ่ง และสรรพสิ่งก็คือบุตรของธรรมะ บุตรถือกำเนิดมาจากมารดา ดังนั้นการประคองรักษาต้นกำเนิดนี้จึงสามารถก่อเกิดได้อย่างไม่หยุดยั้ง และสำแดงประโยชน์ได้อย่างไม่จบสิ้น ฟ้าดินสรรพสิ่งล้วนมีต้นกำเนิด ต้นกำเนิดนี้ก็คือธรรมะ และก็เป็นจิตญาณของคนเรา ธรรมะก่อเกิดฟ้าดินและสรรพสิ่ง จึงเป็นมารดาของฟ้าดินและสรรพสิ่ง ในเมื่อรู้ว่าธรรมะเป็นมารดา ย่อมรู้ว่าสรรพสิ่งเป็นบุตร แต่ทว่าคนทั่วไปรู้จักแต่สรรพสิ่งไม่รู้จักธรรมะ ด้วยเหตุนี้เมื่อรู้จักธรรมะแล้วก็ต้องประคองรักษาไว้ เวลาตายจะไม่รู้สึกหวาดกลัว เพราะว่าได้กลับคืนสู่อ้อมอกของธรรมะแล้ว ดังนั้นหากไม่อยากให้จิตกระเจิดกระเจิงไป ก็ต้องปิดประตูความหวังอยากของคนเรา ปิดประตูโจรทั้งหก ประตูทั้งหกก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ หากผู้บำเพ็ญธรรมทำได้เช่นนี้ ชีวิตนี้ก็ได้รับประโยชน์ไม่หมดสิ้น ไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยให้มากมาย ก็สามารถสำเร็จธรรมได้เอง หาไม่แล้วถ้าไม่รู้จักปิดประตูของรูปรสแสงสีเสียงและผลประโยชน์ รู้จักแต่ถือดีในความสามารถของตนเองไปแข่งแย่งชิงดี เช่นนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นหากสามารถสำรวจถึงกิเลสที่ละเอียดในจิตใจได้ ก็จะเข้าใจในมหาธรรม หากสามารถรักษาความอ่อนไว้ได้ ก็จะเป็นความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่เพียงเท่านี้ยังต้องย้อนมองส่องตนอยู่เสมอ จึงจะฟื้นฟูจิตญาณอันสว่างไสวและรู้แจ้งได้ หากทำได้เช่นนี้ก็จะไม่ชักนำภัยมาสู่ตน กายใจก็สุขสบายไร้กังวล จึงเรียกได้ว่าดำเนินมหาธรรมจนเป็นปกติวิสัย บทที่ 53 มหาธรรม มหาธรรมเป็นสัจธรรมที่ทุกคนทั่วลาควรดำเนินและสามารถดำเนินกันได้ เพราะทุกคนมีพร้อมซึ่งจิตญาณ เหตุที่ไม่อาจดำเนินได้นั้นเป็นเพราะจิตมิอาจเป็นนายได้ ปล่อยให้อารมณ์เจ็ดและตัณหาหกซึ่งเป็นบ่าวมาครอบงำ อารมณ์ตัณหาทำให้หุนหันพลันแล่นและมืดบอดซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง มีคำกล่าวว่าตัณหาของคนเรานั้นถมเท่าไรไม่รู้จักเต็ม อารมณ์ตัณหาก็เฉกเช่นโจร ไร้เหตุไร้ผล ไม่มีมโนธรรมสำนึก ถืออำนาจบาตรใหญ่ ทำตามอำเภอใจ หากให้เรามีปัญญาไปดำเนินมหาธรรมได้ ก็ยังต้องสำรวมระมัดระวัง มิฉะนั้นเกรงว่าจะเดินไปสู่หนทางที่ผิด นี่เป็นเพราะเหตุใดหรือ เพราะว่ามหาธรรมเป็นหนทางที่ราบเรียบและกว้างใหญ่ แต่คนเรากลับชอบเดินซอกแซกไปตามตรอกซอกซอย ไม่เพียงไม่มีประโยชน์ แต่กลับเป็นผลร้ายต่อตนเอง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนให้กับผู้คนได้เป็นอย่างดี เปรียบดังเช่นข้าราชบริพารบางคนยังรักษาระเบียบกฎเกณฑ์ในพระราชสำนักไม่ได้เลย ถึงขนาดที่ไร่ที่นาประชาราษฎร์ ข้าวเปลือกก็ใกล้จะหมดยุงแล้ว แต่ยังมีขุนนางบางคน ที่ช่อราชบังหลวง สวมใส่เสื้อผ้าหรูหราเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสูงส่ง สะพายกระบี่อันคมกริบแวววาวเพื่อโอ้อวดความห้าวหาญของตนเอง ไม่เพียงเท่านี้ยังเอาแต่แสวงหาอาหารเลิศรสสุราชั้นเลิศมาดื่มกินเสพสุข อีกทั้งยังห่วงว่าทรัพย์สินเงินทองจะมากพอไหม แต่ไม่เคยไปจุนเจือช่วยเหลือผู้อื่นเลย การกระทำของคนประเภทนี้ ก็ไม่ต่างไปจากมหาโจร ซึ่งขัดกับมหาธรรมโดยสิ้นเชิง บทที่ 54 สันทัดในการสร้าง สิ่งที่มีรูปลักษณ์ทั้งหลายที่สร้างขึ้นมาในโลกนี้ ล้วนมีวันที่จะสูญสลาย มีเพียงการเสริมสร้างคุณธรรมจึงเป็นนิรันดร์ เพราะคุณธรรมสำแดงออกมาจากจิตญาณ เป็นไปตามหลักธรรมฟ้า การเสริมสร้างคุณธรรมจะต้องอาศัยฝีมือในการบำเพ็ญปฏิบัติ เริ่มจากตนเอง ครอบครัว ประเทศชาติ ไปจนถึงทั่วโลก เริ่มจากต้นไปถึงปลายเหตุ จากไกลไปถึงไกล สุดท้ายดำเนินคุณธรรมได้ ครบพร้อมสมบูรณ์ เข้าถึงสภาวะอันดีงามสมบูรณ์ที่สุด ในโลกนี้ สิ่งที่มีรูปลักษณ์ทั้งหลายเมื่อสร้างขึ้นมาแล้ว ก็จะถูกขจัดทิ้งไปได้ง่าย เมื่อซื้อมาก็จะถูกหยิบฉวยไปได้ง่าย มีเพียงผู้ที่รู้จักเสริมสร้างคุณธรรม และประคองรักษาคุณธรรม คุณธรรมนั้นจึงจะไม่ถูกขจัดและช่วงชิงโดยง่าย นี่เป็นเพราะเหตุใดหรือ เพราะว่าคุณธรรมนั้นเสริมสร้างมาจากจิตใจที่ไร้รูปลักษณ์ จึงไม่มีรูปลักษณ์อันใดให้ขจัดทิ้งหรือช่วงชิงไป ในยามที่มีชีวิตอยู่หากวิริยะปฏิบัติดำเนินคุณธรรมหลังจากที่ตายไปก็จะมีลูกๆหลานๆมาเซ่นไหว้สืบทอดกันต่อไป ผู้ใดเสริมสร้างคุณธรรมในตนเองคุณธรรมของผู้นั้นก็จะจริงแท้ผู้ใดเสริมสร้างคุณธรรมในครอบครัวคุณธรรมของผู้นั้นก็จะมีมากพอ ผู้ใดเสริมสร้างคุณธรรมในหมู่บ้านคุณธรรมของผู้นั้นจะเพิ่มทวี ผู้ใดเสริมสร้างคุณธรรมในบ้านเมืองคุณธรรมของผู้นั้นจะเปี่ยมล้น ผู้ใดเสริมสร้างคุณธรรมในทั่วหล้าคุณธรรมของผู้นั้นก็จะแผ่กระจายไปทั่ว ด้วยเหตุนี้จะพิจารณาการกระทำของผู้อื่นพึงเริ่มพิจารณาจากกายใจของตนเอง จะพิจารณาการใช้คุณธรรมกล่อมเกลาครอบครัวผู้อื่น พึงเริ่มพิจารณาจากครอบครัวตนเอง จะพิจารณาการใช้คุณธรรมกล่อมเกลาหมู่บ้านผู้อื่น พึงเริ่มพิจารณาจากหมู่บ้านตนเอง จะพิจารณาการใช้คุณธรรมกล่อมเกลาบ้านเมืองผู้อื่นพึงเริ่มพิจารณาจากบ้านเมืองตนเอง จะพิจารณาการใช้คุณธรรมกล่อมเกลาโลกอดีตและอนาคต พึงเริ่มพิจารณาจากโลกปัจจุบัน ข้ารู้สภาพการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ก็โดยวิธีนี้นั่นเอง บทที่ 55 แฝงคุณธรรม คนที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานเรียกว่าเด็กทารกบริสุทธิ์ไร้เดียงสานุ่มนวลอ่อนโยน จิตนิ่งสงบไม่ถูกรบกวนจากอารมณ์เจ็ดตัณหาหก ไม่เกิดความนึกคิดดังนั้นจึงสอดคล้องกับมหาธรรมไม่ขัดต่อจิตญาณ ผู้ทรงคุณธรรมนั้นจิตดังเด็กทารกมีความอ่อนโยนมีท่าทีละมุนละม่อมดำเนินไปตามประสาธรรมญาณตนเองมีความกระจ่างชัดดังนั้นจึงสามารถอยู่เหนือปุถุชนเป็นหนึ่งเดียวกับมหาธรรมอีกทั้งคุณธรรมดำรงอยู่มิเสื่อมคลาย ผู้มีคุณธรรมอันลุ่มลึกเหมือนดั่งทารกบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไม่รู้ประสีประสาเป็นไปตามธรรมชาติ แตนต่อไม่ต่อยอสรพิษไม่กัดสัตว์ร้ายไม่ทำร้ายนกร้ายไม่จิกตี อย่าได้ดูแคลนเด็กทารกถึงแม้กระดูกยังอ่อนอยู่แต่เมื่อกำมือก็จะกำไว้แน่นแม้ทารกยังไม่รู้จักเรื่องเพศสัมพันธ์แต่อวัยวะเพศชูชันได้เอง เพราะพลังบริสุทธิ์สมบูรณ์แม้ว่าจะร้องไห้ทั้งวันแต่เสียงก็ไม่แหบแห้งเพราะพลังลมปราณที่สำแดงสมานกลมกลืนอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้จึงรู้ได้ว่าที่ไม่สามารถรักษาพลังลมปราณให้สมานกลมกลืนไว้ได้ ก็เพราะจิตเกิดความอยาก จึงทำให้วิญญาณธาตุแปรปรวน จิตเกิดความโกรธก็จะสูญเสียพลังธาตุ อารมณ์และจิตใจหวั่นไหว กายธาตุก็จะแตกซ่าน จึงเป็นเหตุให้ไม่อาจกลับคืนสู่ธรรมอันเป็นนิจนิรันดร์ได้ หากสามารถเข้าใจธรรมะอันเป็นนิจนิรันดร์ได้ ก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่เข้าใจถึงตัวตนอันแท้จริง จิตใจก็บริสุทธิ์ผ่องใส คนเช่นนี้คือผู้มีปัญญา โดยธรรมชาติแล้วก็จะรู้จักรักษาพลังลมปราณที่สมานกลมกลืนได้เอง ทำให้อายุยืนยาวซึ่งเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง คนเรามักจะไม่รักษาพลังลมปราณที่สมานกลมกลืน แต่กลับบุ่มบาม หุนหันพลันแล่น คิดว่าตนนั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก แท้ที่จริงนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าความบุ่มบ่ามหุนหันพลันแล่นนี้ล้วนเป็นการกระทำที่ฝืนธรรมชาติ การฝืนธรรมชาตินั้นมิอาจดำรงตนอยู่ได้นาน ก็เหมือนกับความแข็งแกร่งของสรรพสิ่ง เมื่อถึงที่สุดแล้วย่อมเสื่อมลงและสูญสลายไปโดยเร็ววัน ดังนั้นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับธรรมะเป็นการเร่งให้เข้าสู่ความตายเร็วขึ้น บทที่ 56 ธรรมอันสูงส่ง ท่ามกลางฟ้าดิน ธรรมะสูงส่งที่สุด ธรรมะอยู่ในธรรมชาติเรียกว่าหลักสัจธรรม อยู่ในคนเรียกว่าจิตญาณ อยู่เหนือทุกอย่างและสรรสร้างทุกอย่าง จึงไม่มีการแบ่งแยกหรือตรงกันข้ามใดๆ ยิ่งไม่อาจใช้คำพูดหรืออักษรมาอธิบายได้ ขอเพียงคนเราลดการโต้เถียงลง ควบคุมอายตนะทั้งหก ไม่ทำอะไรสุดโต่ง จิตใจนิ่งสงบเข้ากับทุกสิ่งได้ ก็จะสัมผัสรู้ซึ้งในธรรมอันสูงส่งได้ ผู้ที่กระจ่างแจ้งจิตญาณตน รู้ว่าธรรมะนั้นยากที่จะใช้วาจามาเปรียบเปรย จึงไม่กล่าวอะไรมากมาย ส่วนคนที่ชอบทำตัวโดดเด่น คุยโวโอ้อวด คนประเภทนี้ไม่เข้าใจธรรมะเลย ดังนั้นผู้มีธรรมก่อนอื่นนะ จะต้องสำรวมวาจา ปิดประตูของอารมณ์เจ็ด และตัณหาหก อารมณ์เจ็ดก็คือยินดีโกรธโศกกลัวรักเกลียดอยาก ส่วนตัณหาหกก็คือความใคร่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ ลบความแหลมคมลดส่วนที่เกินซะ เช่น ความเย่อหยิ่งยโสของตนเองเป็นต้น เช่นนี้จึงจะเป็นวิธีที่คลี่คลายความยุ่งยากและความกังวลในจิตใจได้ ผู้มีคุณธรรมไม่มีความหยิ่งยโสแม้แต่น้อย แม้จะมีคุณงามความดีต่อเวไนยแต่จิตใจของท่านก็ผสานกลมกลืนกับจิตใจของเวไนย เหมือนดั่งแสงประทีปที่ส่องสว่างอยู่ร่วมกัน ไม่โอ้อวด ไม่ทำตัวโดดเด่น ไม่เสแสร้ง ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับชาวโลกได้อย่างสงบสุข โดยที่คนทั้งหลายอยากจะเข้าใจ การอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์จึงนับว่าเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแท้จริง คิดอยากได้สิทธิพิเศษจากท่าน นั่นเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตท่านเป็นความว่าง ไม่แปดเปื้อนไปกับอารมณ์และความอยาก คิดอยากจะละห่างจากท่าน นั่นก็เป็นเรื่องยาก เพราะท่านมีมหาเมตตา ดูแล้วรักใคร่เอาใจใส่ต่อชาวโลก ทำให้ผู้คนไม่คิดจะละห่างจากท่าน คิดจะใช้ทรัพย์สินเงินทองไปซื้อใจท่าน ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าท่านสมถะเรียบง่าย ไร้ความอยาก คิดเพียงว่าทุกอย่างที่ได้จากเวไนยก็เอื้อประโยชน์แก่เวไนยเท่านั้นเอง คิดจะทำร้ายท่านก็มิอาจทำได้ เพราะจิตใจท่านไม่ยึดติดกับกายสังขาร อันเป็นรูปลักษณ์จอมปลอม คิดจะใช้ยศถาบรรดาศักดิ์มาซื้อตัวท่าน หรือคิดจะเหยียดหยามดูถูกท่าน ก็ล้วนเป็นไปไม่ได้ เพราะรูปลักษณ์ภายนอกตลอดจนคำสรรเสริญหรือเหยียดหยามนั้น ล้วนไม่อาจทำให้จิตใจท่านหวั่นไหวได้ นี่จึงเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุดในโลก บทที่ 57 การปกครองบ้านเมือง การใช้กำลังทหารจะต้องอาศัยยุทธวิธี แต่ว่าการปกครองประเทศจะต้องใช้สัมมาธรรม และจะต้องใช้ไร้การปรุงแต่ง เช่นนี้จึงจะครองใจประชาราษฎร์ได้ และปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ยาวนาน ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าเรื่องใด อย่าได้เอาแต่หาวิธีการ หรือเห็นวัตถุเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยไม่ได้คิดว่าวัตถุเป็นบ่อกเกิดของหายนะทั้งปวง ที่เกิดจากการแข่งแย่ง หากสมถะไร้ความอยากไม่ให้วัตถุนั้นมารบกวนจิตใจ ทั่วหล้านี้ก็จะคืนสู่สันติภาพได้เอง การปกครองบ้านเมือง จะต้องใช้สัมมาธรรม ส่วนการใช้กำลังทหารจึงจะใช้ยุทธวิธี เพราะว่าการปกครองบ้านเมืองต้องใช้ประชาราษฎร์สงบร่มเย็นจึงจะครองใจประชาราษฎร์ได้ เหตุใดข้าจึงรู้หลักการเหล่านี้ก็เพราะได้รับจุดประกายจากจิตญาณดวงนี้นี่เอง ดังเช่นการปกครองบ้านเมือง หากมีคำสั่งข้อห้ามมากเกินไป ประชาราษฎร์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร กรรมกร หรือพ่อค้าวานิชก็จะทำงานไม่สะดวก ผลผลิตก็จะตกต่ำ ทำให้ประชาราษฎร์ยิ่งลำบากยากจน หากประชาราษฎร์ยิ่งฉลาดหลักแหลม บ้านเมืองก็จะยิ่งสับสนวุ่นวาย หากประชาราษฎร์ยิ่งมีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้น สิ่งประดิษฐ์ที่แปลกประหลาดก็จะยิ่งมากขึ้น หากกฎหมายยิ่งถูกบัญญัติออกมามาก แสดงว่าเป็นเวลาที่ศีลธรรมจรรยาตกต่ำลงแล้ว โจรผู้ร้ายก็จะยิ่งมาก ดังนั้นบรรพอริยะจึงกล่าวได้ว่า เราดำเนินไปตามภาษาธรรมยาน ประชาราษฎร์ก็จะรู้จักควบคุมตนและเปลี่ยนแปลงได้เอง เราดำรงอยู่อย่างสมถะเรียบง่ายและสงบ ประชาราษฎร์ก็จะอยู่ในครรลองของธรรมได้เอง เราไม่รบกวนประชาราษฎร์ ประชาราษฎร์ก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้เอง เราไม่มีความทะยานอยาก ประชาราษฎร์ก็จะบริสุทธิ์เรียบง่ายได้เอง บทที่ 58 การปกครองที่เข้มงวด เป้าหมายของการปกครองอยู่ที่การทำให้ประชาราษฎร์สงบสุขร่มเย็น มิใช่สร้างเหตุจนทำให้สังคมสูญเสียความสมานฉันท์ ด้วยเหตุนี้ไม่ต้องทำเรื่องอะไรมากมาย ประชาราษฎร์ก็จะดำรงชีพอย่างเรียบง่ายปราศจากการแข่งแย่งได้เอง เพราะถ้ามีการสร้างเหตุไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม ถึงอย่างไรก็จะมีผลกระทบที่เกี่ยวเนื่องต่อกัน หมุนเวียนเป็นวัฏจักร เช่นนี้แล้วจิตใจของประชาราษฎร์ก็จะมีแต่เล่ห์เหลี่ยม ยากที่จะปกครองดูแลได้ ดังนั้นพระอริยะเพียงแต่ดำเนินไปตามจิตญาณ แต่อยู่ในสายกลาง ไม่อวดความดี ความสามารถของตน และไม่ทำเรื่องราวที่เกินเลยไป เช่นนี้แล้วไม่มีที่ใดที่จะปกครองไม่ได้ การปกครองบ้านเมืองด้วยจิตที่ไร้การปรุงแต่ง ไม่มีมาตรการหรือนโยบายมากมาย จิตใจประชาราษฎร์ก็จะซื่อสัตย์เรียบง่ายอยู่กันอย่างสุขสงบร่มเย็น แต่ถ้าใช้การตรวจสอบอย่างเข้มงวด ลงโทษอย่างรุนแรง ประชาราษฎร์กลับจะมีเล่ห์เหลี่ยมทุกข์ร้อนและไม่สงบสุข ในโชคร้ายก็ย่อมมีโชคดีตามกันมา ในโชคดีก็มีโชคร้ายแฝงอยู่ การสับเปลี่ยนหมุนเวียนของโชคดีและร้าย เช่นนี้ มีใครบ้างที่เข้าใจถึงความเป็นจริงในนั้น หรือไม่มีสัจธรรมอยู่ในนั้น เป็นเพราะว่าจิตใจของคนไม่เหมือนในสมัยโบราณ ดังนั้นหลักธรรมที่เที่ยงตรง ผู้คนกลับคิดว่าเป็นทฤษฎีที่แปลกประหลาด การสั่งสอนที่ดีงามนั้น ผู้คนกลับคิดว่าเป็นการกระทำของปีศาจ เพราะชาวโลกสับสนงนงวยมานานแล้ว แยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือถูก อะไรคือผิด มีเพียงพระอริยะที่สามารถดำรงอยู่ในความเที่ยงตรงโดยไม่กระทบกระทั่งทำร้ายใครเป็นคนสุจริตแต่รู้จักเห็นอกเห็นใจกัน และไม่เข้มงวดหรือเย็นชาไร้น้ำใจกับผู้อื่น เป็นคนซื่อตรงแต่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นไม่ทำอะไรเกินควรเป็นผู้มีจิตกระจ่างแจ้ง แต่รู้จักแฝงคุณธรรมไม่ทำตัวโดดเด่น นี่ ก็คือสาเหตุที่ทำให้พระอริยะมีคุณธรรมอันสูงส่งลึกล้ำ บทที่59ดำรงได้ยั่งยืน การปกครองประชาราษฎร์และการรับใช้ฟ้าเบื้องบนสองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าจะทำให้ได้ดีทั้งสองเรื่องก่อนอื่นจะต้องสำรวมจิตใจอย่าได้แปดเปื้อนไปกับอารมณ์ความอยากในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างบุญกุศลบ่มเพาะคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เมื่อบำเพ็ญบ่มเพาะคุณธรรมจนลุ่มลึกถึงที่สุดแล้วก็จะสามารถรับภาระหน้าที่สำคัญในการปกครองประเทศได้และสัมผัสรู้ซึ้งถึงความรักทนุถนอมทุกชีวิตของฟ้าเบื้องบน ดำเนินธรรมแทนฟ้าปรกโปรดเวไนยนี่ก็คือแนวทางที่ยั่งยืน วิธีที่ดีที่สุดในการปกครองประชาราษฎร์และการรับใช้ฟ้าเบื้องบนก็คือการสำรวมกายใจไม่ฟุ้งซ่านเพราะจะทำให้คุณธรรมสมบูรณ์และหวนคืนสู่จิตญาณของตน การสำรวมกายใจไม่ฟุ้งซ่านเช่นนี้ต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนกับทุกวันเมื่อตื่นนอนแล้วก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าล้างหน้าแปรงฟันหากบำเพ็ญเช่นนี้ได้ทุกวันก็จะสั่งสมคุณธรรมได้ลึกล้ำสูงส่ง ผู้มีคุณธรรมลึกล้ำสูงส่งจะปกครองผู้คนจะรับใช้ฟ้าเบื้องบน ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ ในเมื่อไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้จึงยากที่จะคาดคะเน พลังความสามารถของเขาได้ ผู้ที่มีพลังความสามารถเช่นนี้จะรับภาระหน้าที่สำคัญในการปกครองบ้านเมืองได้มีคนเช่นนี้มาปกครองบ้านเมืองก็เหมือนกับมีแม่ที่คอยมาดูแล การนำพาประชาราษฎร์โดยธรรมย่อมปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ยาวนาน การปกครองเช่นนี้เหมือนกับรากที่หยั่งลึกฝังแน่นทำให้บ้านเมืองสงบสุขมั่นคงยาวนาน บทที่60การปกครองบ้านเมือง แม้ว่าฟ้าดินจะกว้างใหญ่เรื่องราวและสิ่งต่างๆจะมากมาย แต่ก็มีกฎเกณฑ์เดียวกันที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือธรรมะ ด้วยเหตุนี้เมื่ออาศัยธรรมะมาปกครองบ้านเมืองทั่วหล้าไม่ว่าจะเป็นฟ้าดินผีสางเทวดาหรือสิ่งของก็จะดำรงอยู่และเจริญไปด้วยกันอย่างสมานฉันท์ ไม่เพียงไม่เกิดการทำร้ายและขัดแย้งต่อกัน คุณธรรมและบารมียังเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน อีกทั้งต่างก็ดำรงอยู่ในสถานภาพของตนเองได้ นี่จึงเป็นการปกครองประเทศได้อย่างดีเยี่ยมที่สุด การปกครองเมืองใหญ่เหมือนกับการทอดปลาตัวเล็กใส่น้ำมันน้อย จะพลิกบ่อยไม่ได้ มิฉะนั้นปลาจะเละ ดังนั้นการปกครองบ้านเมืองก็จะเปลี่ยนนโยบายบ่อยๆไม่ได้ มิฉะนั้นประชาราษฎร์ก็จะปรับตัวไม่ทันและรู้สึกเอื่อมระอา หากรู้จักใช้ธรรมะปกครองประชาราษฎร์โดยการไม่ปรุงแต่งบริสุทธิ์ยุติธรรมและถือสัจจะแล้ว แม้กระทั่งภูตผีก็อยากที่จะแผลงฤทธิ์ก่อกวนได้ ไม่เพียงแต่ภูตผีที่อยากจะแผลงฤทธิ์ แม้แต่เทพเทวาก็ไม่ทำร้ายใคร เพราะว่าประชาราษฎร์ล้วนเป็นคนดี เทพเทวาปกป้องคุ้มครอง คนดีก็แทบไม่ทันแล้ว ไหนเลยจะไปทำร้ายผู้คนได้ ดังนั้นไม่เพียงเทพเทวาที่ไม่ทำร้ายผู้คน ในยามที่พระอริยะมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ต้องไปทำร้ายผู้ก่อกรรมทำเข็ญ ด้วยเหตุนี้ผีสางเทวดาและพระอริยะต่างก็ไม่ทำร้ายผู้คน นี่ก็คือการตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมด้วยกัน เวลานั้นประชาราษฎร์ล้วนคืนสู่โลกแห่งความบริสุทธิ์เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและสมานฉันท์